สวัสดีครับอยู่กับผมใจแอนนะครับ วันนี้ผมขอพามาชมหน้างานที่โครงการเดอะเมโทรงามวงวานนะครับบ้านของคุณเอนะครับ ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยเราทำเป็นงานสีพ่นนะครับ ซึ่งรองพื้นแล้วก็โป๊ะแล้วก็ขัดนะครับ นี่ก็คือหน้าบาร์ลิ้นชักต่างๆ ที่เรากำลังทำกันอยู่ ครับต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูข้างใน นะครับ อ่าด้านในดูด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผนังโชว์นะครับ ซึ่งทำเป็นงานสีพ่นทั้งหมดเลยก็คือ เป็นผนังทำเป็น skirt นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นผนังตกแต่งพ่นสีนะครับ ที่เห็นสีเหลืองๆก็คือ เราทำการโป๊ะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพ่นสีรองพื้นไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพอพ่น ขัดเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็พ่นทับอีกทีหนึ่งทางนี้ ตรงนี้เป็นชุดทีวีครับ ซึ่งชุดทีวีเนี่ยก็คือผนังเนี่ยทำลักษณะเดียวกันก็คือเป็นงานสีพ่นทำคิ้ว ตัวนี้ชุดทีวีด้านล่างก็คือไอตัวตู้ลิ้นชัก ตัวตู้ตัวลิ้นชักเนี่ยเมื่อกี้ก็คือที่เราถอดไปพ่นอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงนี้เป็นงานครัว นะครับครัวก็เป็นงานหน้าบานสีพ่นทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเราวางโครงไว้แล้ว แล้วก็ไล่โป๊ไล่ฉาบนะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวมาขัดแล้วก็พ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับบ้านนี้เนี่ยก็ทำเกือบทั้งหลังเลยทั้งหมดของชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นสามด้วยแต่เป็นงานลามิเนตนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวผมถ่ายชั้นสามให้ดูอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ